สวัสดีครับ ชุมชนคนรักมีดเหน็บไทย วันนี้ผมมีมีด ที่แข็งแกร่ง และสวยงาม มาให้พี่ให้น้องได้ดูกันอีกเช่นเคยครับ
เลนนี่นี่นี่แต้มนั่งเก้าอี้
สำหรับมีดเล่มนี้
บ่กินดิแต้ม
เป็นมีดกรุคีครับ
มันติดเลนโพด
แบบด้ามประกบ สวยงามครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูครับ นี่ครับ
กูยังว่ามันลอยอยู่มันบอกกูคิดหอดมัน
มีดกุคลี ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ
ที่กูพอคนสุดท้ายที่กูเนี่ย ผมเป็นมืดว่ามันไปมันไม่
เป็นมีดด้ามประกบ
กูคิดหอดมันแห้งแห้ง
ด้ามและฝัก ทำด้วยไม้แก่นขามครับ
เฮ็ดไอ้เค้ก
สวยงามแล้วก็หายากครับไม้แก่นขาม
อู้ยน้องมากินน้ำ
มันบ่กิน
จ้อยมันสิ
นี่เป็นงานดิบๆนะครับ
มันสิไปหายมันเนาะไม่ได้ปัญญาอ่อนมันดิ
ไม่ได้ทำสี
เป็นอยู่แล้วมันบ่กินอยู่แล้วตั้งเป็นอยู่แล้ว
เป็นลายธรรมชาติของไม้แก่นขามเลยครับ สวยงามครับ
ใส่ไข่เป็นคู่ข้าวไข่เลย
สีฉ่ำเย็นตา เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดู ภายนอกของมีดก่อนนะครับ
หอมแก้ม
นี่คือด้านหลังของมีดครับ เป็นมีดด้ามประกบ คอก็ประกบเช่นกัน ท้ายด้ามก็ประกบเช่นกัน
มึงเห็นคือจังซุ่มในเฟซมันบอกว่าโลเสื้อผ้าโลโลมึงเห็นอยู่รู้อ่ะ
ติดหมุดทองเหลือง สามตัว เฉพาะด้าม ออกเป็นหมุดดอกจันครับ และหมุด ที่ท้ายด้าม และคอมีดก็ติดเช่นกันครับ ท้ายด้ามและคอมีด อัดด้วยสเตนเลสสองข้างข้างละแปดมิล ส่วนฝัก เช่นเคยครับ อัดด้วยสแตนเลสตลอดแนว มีตาไก่สองตัว เผื่อบางท่านอยากจะร้อยสาย
มา เขาไปฟู
นี่ครับไม้แก่นขามครับ
อยากเลย
ที่เป็นไม้ที่หายาก นานๆทีผมจะได้มาทำครับ
กูต้องแอดไปแล้วล่ะ
เป็นไม้ที่มีมงคล โบราณว่าถ้ามีแก่นขาม เราจะไปไหนมาไหน เปรียบเสมือนเรามีครุฑ ประจำตัวอีกหนึ่ง
มันแบบนี้สัตว์บับบับบับได้นี่
อันครับ หายากครับไม้แก่นขาม
ตาน้อย ตาน้อย
นี่ครับที่ท้ายด้ามมีด
มันจะดิ้น
ด้านหลังของมีด
นั่นก็คือ อาสาเรียกคือ กูว่าไปหามัน กูหามันอะไร ผู้พ่อกับแม่คงบอกให้ยืมเอาเด็กผู้สาวมา
เป็นมีดขนาด สิบสอง นิ้ว ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ
อยู่กับพ่อกับแม่มันไม่สนุก ว่า โอ้โหมันมีแบบไปพ่อกับแม่เขาถามว่าเมื่อไหร่จะได้
ด้ามและฝัก
ดีก็แบบ
ทำด้วยไม้แก่นขาม
โกงออกไปหมดเลย
เดี๋ยวผมจะถอด เล่มให้พี่ให้น้องได้ดูนะครับ นี่ครับ
มีแต่แฟนเข้าสองรักแต่ดีเดียว
มีดกรุพี ขนาด สิบสอง นิ้ว
แต่เลือกที่การที่ที่จะเป็นการเบิ่งแบบจริงจัง
ตีร่องเลือดสองเส้น สันหนาเจ็ดมิล เรียวปลายครับ ติดโลโก้ตองเก้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศาสตราวุธมีดไทย ทำขึ้นที่บ้านดอนบมหมู่ที่สิบ
เอา กูว่าสตอรี่กับฟ้อง
สวยงามครับ มีดกรุพลี
มันมันหนาหรือเปล่า
นานๆทีจะมีออกครับสำหรับมีดกรุพลี คอมีด
ใจกล้า
และท้ายด้ามมีด
แกะแกะ
อัดด้วยสเตนเลสสองข้างข้างละแปดมิลครับ
โตยิงนี่หมด ไม่เหนียง
สันหนาเจ็ดมิล เรียวปลายตลอดแนวครับ
กูบอกกู ทำได้สิ
สวยงามครับ แข็งแรง ใช้งานปกติผมประกันให้หนึ่งปีครับ
โลโลโล โลก็สิร้อน เออเบิ่งสตอรี่เลยนะ เบิ่งสตอรี่ดูสิ พี่หยองมาฝากกูไม่ได้ตั้งใจ หมดใจกาขอขึ้นอีกมันก็แอดกูมาหลายเทื่อเดี๋ยวมึงมันก็ลบแอดออก กูว่า มันก็ดี มันก็ดีมันเป็น
หายากครับไม้แก่นขาม นานๆทีจะได้มีสักเล่มครับ สำหรับเล่มนี้
แค่กูค่ะระบบมากมาก
ยังว่างนะครับ เป็นมีดขนาด สิบสอง นิ้ว
แต่
เผื่อท่านใดสนใจ ผมจะให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
บอกแต่หกโมงเช้า ตอบกูเทื่อสี่ทุ่ม มันคือมันคือมันบอกว่า
สำหรับคลิปนี้ ผมก็ไม่มีอะไรมาก
เอง
ผมมีมีดเล่มเดียว
กูก็เลยว่า
คลิปหน้า
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าผมทำเสร็จ
กูเลยกูเลยตอบ กูเลยตอบว่าไม่จำเป็นไม่ต้อง
ผมจะเอามารีวิวให้พี่ให้น้องได้ดูอีกนะครับ
ทำงานก็ได้ อ้าวทำไมล่ะ กูเลยว่ามึงมึงตอบกู
สำหรับคลิปนี้
กูถามว่าตั้งแต่หกโมงเช้ามึงตอบ
สวัสดีครับ
ไม่รับ ฮะ รับ ฮะ รับ ดีดี ไม่ทำ คือแบบ
มีดปลุกคลี ขนาดสิบสอง
เปิดไฟเปิดแก๊ส
นิ้ว ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบครับ
เปิดแก๊สเป็นบอ เปิดหัวแก๊สแล้วก็มีปืนอ่ะ